คันมันอ้อปุ๊บละสีได้เต็มนี่คันเต็มนี่นะโลนึงนะอันนี้คือแมงงอด ป้าปลาดุกสมุนไพรทีนี้
คืนบนนี้นึ่งเขาเลย
นอนเลย
บ่กินข้าวเย็น
อ๋อ
ขานหนึ่ง
โอ้ โอ้ใช้ประโยชน์ได้ทุกอันเนาะ แต่มันอยู่บ้านนี่มีใช้และป้าแล้วเนาะ
โอ้ย มีเยอะมันก็บ่
เออเออนี่ใช้วันนี้
ให้มันคานแล้วคานลงมาตัก
เออเอา เอา สบายดีตอนเช้าเด้อทุกคนเด้อ ตื่นมามื้อเช้าแล้วเราได้ยินเสียงมากระลงควาย หมดคืนเมื่อคืนนี้ <laughs> เสียงปุ้งปุ้งปุ้งอยู่อันนี้ควายกับเจ้าเลย <laughs> นี่ เพราะว่ามันมันอยู่นำคนเด้ เขาจะพูดไม่โคมันไว้ มันสิเด้งปุ้งปุ้งปุ้งตลอดดอก นี่ มันจะเป็นอะไรโง่ โง่เขาเจ้าเขามันก็มาแต่มันก็ร้อนมันก็บกอยู่แถวนี้ นี่ เสือเคาะเสือเผลอได้งูควายเขาได้ ฮะ งูเจ้าวันนี้นะ เจ้าไม่ได้เอาเกลือมันกินปะ
เอาเฮอเลยเด้
อ๋อ อันนี้นั่นเฮ็ดนั่นเลยสิอันนี้นะ อ๋อเอายาซอกเด้ อืม
เฮ็ดลึกเลย
เฮ็ดแต่มันล้นบอกกันเสื้อยานี่
อืม
ยาฆ่ายาฆ่าอันหมดแล้วบ่
อืม ยาซอกแหละ
ยาซอกเนาะ อืม อันโง่ควายนี่คันเอาเกลือมันกินแล้วมันหูเนาะ
อืมหูแล้วงูควาย
อ๋อเด้มันก็ลงกันเด้ มันก็ลงเลยเอาเสียงปุ้งปุ้งปุ้งมันขึ้นนะ คนพวกนี้นะนี่อันนี้เคาะอันนี้ อืม อืม อ้าว อัน โง่เจ้าจักโต
สิบเอ็ด
สิบเอ็ดโตเนาะอ๋อตัว มาเขามาในช่วงเวลาที่หากินหาอยู่แล้วเขามาอยู่นี้ เด้ แล้วก็บางคนเขาเขามือมามามือเป็นสลับกันมาแล้วมื้อนี้นี่เขาอาจจะมือหลาย และอีกกลุ่มหนึงจะมา ในกลุ่มหนึงมานี่มันอาจจะบางในมื้ออื่นนะ <laughs> มาตามกินบ่ เพิ่นเลยบ่ยังไปเฮ็ดเพิ่ม
เดี๋ยวยังอันนู้น ตักน้ำกิน
เออ ตามกิน กินข้าวกับเพิ่มมื้อนี้
โอ้ต้มหน่อไม้ฮะ
ต้มทำไม
เออ
อัน มีท่านตื่นบ่นี้นะเหรอ
ฮะ
เออบ่นอนเพิ่น นี่บ่นอนเพิ่น อ่ะ โอ้ ต้มหน่อไม้
อืม
โอ้
ต้มหน่อไม้
อัน พี่เลือพระจ้อยแท้เกิดเข้าอยู่บ่
เกลืออยู่
เกิดอยู่หามันเป็นอันนี้บ่เนาะ
เป็นอันนี้
อืม <laughs> จ้อยเนาะ
<laughs> เออ ย่อย
อืมอันนี้ได้ใช่อันนี้ก็จ้อยเนาะ
นี่ก็จอยคือกัน เกลือเข้าขมือนะ
อันมื้อเช้านี่กินอันนี้บ่
ไม่เช้ากินอันนี้
เออการละเมื่อมาเลย
มืด
เอามื้ออื่นเนาะโอเคโอเคโอเคจ้ะเอา มื้อนี้นี่อาจจะมื้อหลายคนแล้วมื้อนี้
อืม
อ่าน้อยคนที่อยู่ ก็ก็เลยบันทึกอ่าให้ทุกคนได้เบิ่งก่อนที่เขาจะมื้อนะ <laughs> อันนี้คือเรื่องนั้นนอนผู้เดียวเด้อคือเรื่องนั้นเด้อ มีท่านตื่นนอนเพิ่นไปลัด เพิ่นไปหาก้านเมื่อคืนหาก้านไม่งอด เจ้าของเพิ่น ก็เลยเพิ่นนอนก็มีเลยมีกาบ่รบกวนเพิ่น อันนี้ก็หากันนึ่งข้าวนี่ เพิ่นนึ่งข้าวเพิ่นก็เอาอันมาตองกุ้งนี่มาปิด มาปิดโทษเพิ่น มีแต่หน่อไม้แถวนี้กินเนาะ
แม่นแหละ เออ ไม่มีแนวกินนะ
เพิ่นนอนกันสองคนเด้อเพิ่น เพราะว่าน้ำนี่ก็ลงไปเอาอยู่นี่ขึ้นมากินเลย มาใส่ได้สบาย เอา โอ้อากาศเย็นๆเนี่ยวันนี้ฝนเพิ่งจะตกแน่ อ๋อ เป็นนั่นเหรอ ให้กินเพิ่มป่ะนี่
บ่มี
<laughs> มันจะมีอีกนะบ่ เออเฮ็ดเพื่อเฮ็ดไข่
อืม
โอ้เฮ็ดไข่นี่คือป่นนะ
ปิ้งป่นบ่
เออปิ้งป่นแล้วแซ่บได้เฮ็ดไข่นี่นะแนวมันได้ อืม มีได้มันงอดหลายบ่
บ่ละมีเยอะขึ้น
มันมีอ้อบ่
อือเอามัน
โอ้เดี๋ยวๆเพิ่นว่ามันมีอ้อว่าซั่นเอา เอาเบิ่งอีกก่อน อันนี้เพิ่นว่ามันมีอ้อได้อันได้หลายซำนี้ได้ เออคันมันอ้อปุ๊บแหละสิได้เต็มนี่คันเต็มนี่นะโลนึงนะแม่นบ่เฮ้ย
อืม
เออโลนึงนะเต็มนี้ ก็โลนึงก็หกแสน หกแสนห้าก็ถือว่าพันกว่าบาทนะ เพิ่นเขาเอาไปโคกินเขาหาอาหาร อยู่อยู่จีน อ่านี่มันแซ่บเนาะบ่ อยู่นี่นี่เขาเจ้าอันปุเคิงปุของได้ อืมมีมาเออมาเพิ่นละพร้อมเลยเขาเจ้าอัน มันก็มีไหของเพิ่น โอเคเอาเดี๋ยวเขาจะไปยามเฮือนหลังนี้อีกก่อนเพราะเมื่อวานนี้ก็ยามแล้วแต่ว่าเขาก็เฮือยามอีกเพราะว่าบางที่เขาได้หันได้นี่นะบางทีก็จะได้ไม่งอดเพิ่มอย่างนี้นะได้ได้ได้จากโตได้ได้จากโล
แล้ว
อัปเดตดู
โอ้ได้หลายคืนนี้มันมีเห็นคืนนี้นะ
มันมีอ้อบ่
โอ้อืมมันมีโอ้คืนนี้นะ
เออ อันนี้คีบเอาไว้แล้วนี่เนาะ
เออเคี้ยวโฮมเดี๋ยวนี้นะอย่าเอามือนี่นะ
เต็มนี่นะจากโล
โอ้โลหนึ่งพอแล้วเต็มอืม
โลนึงแสดงว่าได้ได้เติมแล้วนี่เนาะ
อืมได้แล้วเนี่ย
นี่นี่ได้แล้วนี่นี่อันนี้คือแม่งอดตัวหูบอกเขาเข้าไปเฮ็ดยัง
อืม
ตัวหูบอกเข้าไปเฮ็ดยัง
อืมหูเราก็ได้เออ
ไม่หูเข้าไปกินบ่เคยกิน
โอ้กินบ่เฮ้ย
ตัวเคยกินบ่
กินแซ่บเท่าไร
แน่
โอ้กินเลยนะแซ่บเท่าไร
ป้าแซ่บก็ไม่แซ่บก็อันกิโลอีได้
เออคักนะ
ป้า พระเจ้ากินแล้วว่าติดเจอ
โคกินโคกินคักเลย
อืม
แซ่บนะ
อืมสรุปแล้วอันมาสองมื้อนะสามมื้อได้สามนี้บอกหรือว่ากว่านี้
อืมแต่ละเฮาตัวหนึ่งนะค่านี้อืม
ฮะ ถ้าเอาเฮา แสดงว่ามานี่ได้โลปลายแล้วมันบอกการเป็นงอดนี่
อ่า อ่าโลนึง
โลโลหนึ่งหกแสนห้า
หกแสนห้าโลนึง
ได้โลปลายแล้วมันมันเกือบมันเกือบล้านถูกป่ะ
อ่า เออพอแล้ว
เออ
ล้านพอแล้ว
ล้านเนาะ
อืม
มาบ่งโง่บ่ควายมาหาอยู่หากินมันได้นี่พร้อม
อืมหาโง่หาเบิ่งจอบโง่พร้อมหาอยู่หากินพร้อม
เออ อันนี้เบิ่งดูอันนี้อันนี้แป้งใช่ป่ะ
อืมคีบมันอ่ะ
อันคีบมันนี่เวลาเวลาอันบริการปุ๊บเห็นปุ๊บแล้วก็คีบปั๊บดูได้คีบปั๊บเลยจากเซนี่
อืม
คันในมีนี่คีบในเซ็ต
เฮ็ดบ่ได้เฮ็ดเวมือบ่เจ้า
อื
<laughs>
มเนาะโอ้มาดูเนาะ
มาดูนะเฮาสองสามคืนสามคืนเฮาสี่คืน
จน จน จนเฮ็ดเฮินอยู่นี่เนาะ
โอ้ยเท้าโง่เฮาพุ่นแหละเท้าหูล่มอ้อพุ่นแหละจังเฮา
โหลงอ้อนี่คือเดือนสิบเอ็ด
ได้จะเฮ็ด
เดือนสิบเอ็ดเนี่ยเอางูเห่า
แล้วก็มันก็เฮาเองหมดดอก
เอามันเห่าเองมัน
โอ้เออมันมีญาดอก
แล้วก็ไอ้ป้ออยู่บ้าน
เออเฮาไปปล่อยบ้าน
อืมสิเนาะ
อืม
อันเพิ่นเพิ่นอยู่นี่นะประมาณจักสี่ห้าคนที่ที่การมีงอดนี่นะการมีงอดไปขายนี่บ่อนค่อยอยู่บ่อนค่อยไปป่าอยู่นี่แห้งหลายมีงอดนี่หลายมีผู้เอาโอ้เสียงมันก็ลงคือกันหมดเลยเนาะโอ
แล้วยังไปเลย
้ ยันไปบ่นี่นะ
เดี๋ยวเมื่อบ้านมันนี้
อ๋อมีแต่ควายเถิกเนาะ
เออค่อยแม่ตัวเดียวแม่ตู้นี่
อ๋อเมื่อบ้านใช่เนาะบ่นี่เนาะ
เมื่อแล้วมันมันมีอยู่แล้วมันลงมา
มันจะเมื่อบ่
เออมันจะโป้งนะแม่มันจะเมื่อ
<laughs>
มันจะควาง
มันจะโป้ง
เมื่ออยู่บนเก้าแล้ว
เออเอาสรุปรวมแล้วได้เพื่อแน่มือนะ
ได้ปลาได้หนูนั่นมันนั่นแหละหนูกระแต
โน่กระแต
กระดุกปลาคอปลาก้าง
โอ้ปลาดุกปลากังเด้อันนี้เพิ่นได้ป้าปลาดุกสมุไรใช่นี่ อืม ปลาดุกนี่ปลาดุกอันปลาดุกผู้เลยนี่นะตัวตายก็มีได้ อืม ปลาอันนี้ปลาซูเบตปะนี่นี่แม่นปลาตลาดได้นี่นะแม่นได้ ฝนตกแล้วเฮ็ดกิจกรรมไม่ได้แล้วบัดนี้ จะพยายามกระแลบหนูก็ยะแล้วบัดนี้ฝนตก เฮ็ดแล้วเฮ็ดแล้วบัดนี้เฮ็ดแล้ว เอา มาเยี่ยมอีกก่อนบัดนี้เป็นเริ่มงดงามไม่ได้อันนั้นนี่บ่
ดังไฟอูดอยู่นะ
นี่ได้ พูดแล้วเจ้าก็มดงามนี่พี่ลึกเลยนี่ อืมตัว
ดังไฟจะหู้ไปเลย
อันนี้ได้อันนี้หูมันงามนี่เนาะ
ยายหู้อยู่
โอ้ เป็นเรื่องเมื่อมันนี่บ้านนั่นเลย
เออ เออมันนี่นะ
อ๋อ อืม อืม
หากินก็ไม่ได้เพื่อเมื่อนะ
มีได้เพื่อบ้านนี่นะ
ไม่ได้เพื่อเลย
ว้าดอมีได้เพื่อ ได้แต่หน่อไม้นะบ่
อืม
จะมาในมือเลย
ไปสามคืนแล้ว
อันนั้นหน่อไม้บ่
เออ
เออ คือเทเทลนี่เนี่ยเขาเจ้ามาเอางูมาเลี้ยงงูควายมาเลี้ยงนะ งูควายเขาเจ้าระดับสิบตัวขึ้นมือเลย ถือว่าจำนวนหลายอยู่แต่วันนี้ก็เสียงกลงงเงกลงเขาก็จีมือบ้านเขาเลย พอเขามาอยู่หึงเลยเด้ งูมันยังมือเองควายบางตัวมันก็ยังมือเอง มีแต่ควายตู้ตัวนี้นะ หน้าคือกันเดะเลย <laughs> โอ้บาทนี่ เฮ็ดจังได๋เด้ ฝนตกฝนลิ้นนี่ ลำบากแล้วสุเฮานี่ลำบากแล้ว ผู้อยู่นี่ลำบากแล้ว อันนี้อันกินแต่เช้าวันนี้ อืม
ฮะ
นี่นี่อีนี่
เออ
โอ้ปะหนูเพิ่นเนี่ย
หนูไว้
หนูวายเนาะเอออันนั้นอีเบิ่งเบิ่งดูตัวนั้น เอามาอ้างทุกคนดู
ตัวนี้หนูแดง
หนูแดงเนาะ
อืม
อืม
ตัวนี้หนูไว้
ว่าอันอันอันนี้นะเพื่อไปซื้อเจ้าบ่ไปซื้อ
บ่
เพื่อผู้นั้นไปซื้อว่า
อืม
อันกระแลบจากด่างจะได้อันหนูสองโตนี่
เก้าละ
เก้าด่างนี่หนูสองโตบ่รู้ว่าหรือว่าสี่
สี่ตัว
อันนี้ก็แมนเนาะ
ตัวนี้หนู
อันนี้แมนโอ้
หนูพื้นขาวหนูเฮิรนธรรมดา
อืมถือว่าเปอร์เซ็นต์กันถือนี่สูงอยู่สิเนาะ
เออสูงนะ
กระแลบเก้าด่างในหนูสี่โต
ธรรมดาอยู่นะ
อืมหนูหลายแท้นี่ ตอนเป็นกำหินเลย
เกาหลาย เกาหลายมัน ก็ได้หนูสี่ตัวธรรมดาอยู่
อืม คือว่านี่แหละอยู่กับธรรมชาติ
ไปทางใด
ก็หากินกับธรรมชาติแบบนี้แหละนะ
ไปทางใดหมดเลย
อย่างน้อยการกินนี่ก็คือไม่มีไปเลยกะนี่แหละ
เออ อืม
หน่อไม้ข้าได้มีไปเลยได้
เออ
ข้าบอกว่าเจอผู้ขี้คานเนาะเอา ผู้ขี้คานมีไปหากินที่แล้วก็เอานี้หน่อไม้นะ
มีหน่อไม้
คือหน่อไม้นี่อยู่แถวนี้แล้วนี่
ข้าม
ออมอยู่นี่แล้วนี่
คือตีนสามบาทก็มีตีนนั่นเลย
โอ้ที่บ้านมันก็มีตี <laughs> อยู่แถวนั้นหน่อไม้หลายหลายเลยแล้วก็มียานางมีเพลือได้
เออ
อืม เพลอมักกันใช้ชีวิตแบบบ้านๆมีต้องคิดหลายๆนะมงนี้เป็นมงที่สงบ เงียบ อย่างน้อย หมู่เจ้าก็มีแต่ควายโง่เสียงกลงเกงกลงเกงขึ้นมา
เออ อ๋อเอาเลย เออ
<laughs> ใครแม่นว่าใครแม่นมาซื้อฮอดซาวด่างนี่สิได้สิบปลาย
คนเนี่ย เราเนี่ย
เนาะ
อืม
เปอร์เซ็นต์หลายถือหลายเด้ แต่เฮาซื้อเมื่อวานนี่ก็เก้าสิบประมาณสิบด่างถือสี่โต
ได้ อ่า
แต่เฮาบ่ได้รู้จักบันเซอร์ได้เฮาบ่เคยมาเด้
อืม
ป้อนช่วยน้ำมูลอันหอนไหม
อืม
อืมเชื่อนำหอนไม้เลยเชื่อเธอหอน
อืม
มันยังได้สี่โตฮะ
อืม
ธรรมดาอยู่
อืมกระแตหนู
นี่จะจังเงินเลยเลย
เอา เห็นไหมเฮ้ย ฮะ
นอนเบิ่งฝนนะนอนตื่นเลย
นอนเบิ่งฝน ฝนฝนตกบ่นี่เนาะโอ้
ตกแนวนี้แล้วจะบ่ไป
ยบ้านนี้เฮ็ดจังเลยบ้านนี้เนาะเฮาเนาะ
นอนเบิ่งฝน
อาโก เอา วันนี้ฝนตกทุกคนเอ้ยวันนี้เฮามีฮู้จักแน่สิไปแต่วันนี้แต่ว่า ฝนอาจจะตกโตไปเลยนะครับตกโตไปเลยนี่เฮาไม่มีกิจกรรมเฮาไปทันได้พยายามฮอดอันแกลบหนูซ้ำได้ อาโกย
พักนึง เต็มเลย
โยโมนมาเลย
อันนี้บ้านแม่โวย กินยังมื้อนี้ เออเอา
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
เออเอาเดี๋ยวสิถามวิสัยทัศน์ของแม่โวยก่อนว่าต่อตอนนี้สิเฮ็ดหยังต่อ เกี่ยวกับสอง
<laughs> ส่วนหลายก็อยู่บ้านแล้วบาดนี่สิบ่ได้ไปสิเลยแหละ
บ่ได้ไปใช่เด้อ
<laughs> เออ
อ๋อ
จุดหนักก็ได้เฮ็ดวิถีชีวิตแบบบ้านๆนี่ละหาอยู่หากิน
มีได้ขึ้นไปภาคเหนืออีบ่หลายคนอาจจะสงสัย
มันโศกนี้วิกฤตหนักโน่ง ว่าแล้วก็บ่มีเงินว่าซะ
เฮ้ย เอ้าในช่วงนั้นได้ฉบับนี้
<laughs> เออมันบ่มีเงินแล้ว
ขึ้นไปกับรีวิวทางทางเหนืออีมีได้บ่หรือว่าจังใด
อย่าเฮินอยู่ได้
เดี๋ยวบ้านเมฆก็จะพ้นเลย
มัน มันตัวนาอย่าเฮินอยู่แต่ก็
ฮะ
ก็มันทางสะดวกก็ทรงนี้มัน
ทางสะโดกสะโดกเลย
เออ ฝนตกฝนตกห้ามทางอันตรายสุดเดี๋ยวนี้นะขี่ขี่รถจักร
นี่นะโอ้ อ๋อเอาบอลแรกก็ เอารถใหญ่คือมันนี่ซะ
บ่ได้บ่คุ้มค่าเออ
บ่ได้บ่บ่คุ้มค่าเนาะ
เออ
เออทุนน้ำมันแพง
น้ำมัน จักน้ำมันจักค่ากินค่าอยู่แพงไปหมด
คิดว่าอันการรีวิวทางนี่หมดแล้วบ่อยู่ภาคเหนือ
เส้นทาง
เออ
ก็ ยังหลายอยู่เรื่องเส้นทางรีวิวเส้นทางนี่มัน มันหลายสองเฮ็ดได้แล้วเรื่องการรีวิวเส้นทางก็
มันมีคือโตนี่แหละ
เออมันก็บ่มันก็บ่ตอบโจทย์กับเปิ้นท่านผู้ชมปานเลยนะทุกมื้อนี่
อืม <laughs> อืม อ๋อเอาเป็นอย่างนั้นใช่เนาะ
เออ
แต่ว่ากลับมาเฮ็ดวิถีชีวิตชาวบ้าน
มาอยู่บ้านพักผ่อนก่อนเมยได้เฮาไปหลายเฮาขี่รถจักรนี่เมยเฮาขี่รถจักรฮอดเดินนี่ป๊าดโต
ตัวขี่รถจักรจากอุดมไส้เมืองปากแบงพูดแล้วมาหาบ้านเฮาบ่รถจักรนะ
เออ
ล่มแล้วจักลัก
กลับไปกลับมาก็บ่แม่นบ่ สองพัน ปลาย
ฮะ
สองพัน ปลายนี่แหละ
อันตัวเบิ่งในกองเตอร์รถนะบ่
เออ ประมาณนี้
อื ม
<laughs> หากบ่แม่นดอกใช้เวลามือเดียวซื่อทางบ้านเฮามันอาจบ่มันบ่คือต่างประเทศ
อืม
ขึ้นภูลงภูมัน มันทางน้อยทางยากตกขุมตกอะนะมันอาจจะแล่นรถไวบ่ได้รถจักรก็
อืม อืม
ค่อยไปค่อยมาใช้เวลาหลายมื้อเฮาเมื่อยเจ็บหลัง
อ๋อมาแต่มามาอยู่บ้านนี้บัดนี้เนาะมาอยู่พี่นี่เนาะบ้านลับแลพี่
อือ อยู่บ้านมาอยู่ประจำอยู่พีแล้วบัดนี้ โง่ก็เอาเม่อแล้วได้
อืม โอ
ปกติ้มาเลี้ยงโง่ เดี๋ยวนี้ก็มาหาอยู่หากิน
โอ้มามาใช้ชีวิตที่พี่บัดนี้เนาะ
เออ
อันนี้น่ะกินเมี่ยงบัดนี้บัดนี้
ปิ้งปิ้งกระเต
อ๋อวิ่งกระเต้แต่เสื้อทีมเสื้อกระแลบเนาะ
หัดหัดหัดทันได้สุกเออถึกกระแลบ
เออ เอาเอาเฮากัน
ได้กระแลบได้กระแตตัวเดียว <laughs>
เอานี่คือวิสัยทัศน์ของแม่โบย <laughs> เพิ่นสิเฮ็ดพี่เลย <laughs> เพิ่นก็มาประจำอยู่พี่คือคือข้อยก็เยอะมาพี่กันนะแต่ว่ามันเว้าเรื่องอ่าทางไปมันคนละทางอะนะแม่โบยเพิ่นก็มาประจำอยู่พี่บ้านลับแลแห่งนี้สิบห้าหลังคาเฮือนเพิ่นก็ใช้ชีวิตอยู่นี่จักเพิ่นสิใช้ชีวิตอยู่นี่หึงบ่แล้วแหละ <laughs> กลับมือก่อนบัดนี้เอาแล้วเลยถ้าเฮาบัดนี้เปาะบ่ไปแล้วบัดนี้เฮาบัดนี้เนาะเออไปไปหายามกลับหนูบัดนี้นี่อันพี่เลิศเนี่ย
อ๋อลาบกระเตไว้
โอ้
คืนนี้นะ
โอ้ปรุงสิได้มันเข้มได้
เออ
มัน
คอยตื้มน้ำอีกเลยได้
มันจะมันจะเป็นบ้านในเตยเด้อคืนนี้นะ
เอาคอยตื้มน้ำมันมันเข้มเมื่อคืน
เออเอาเอาซะโอเคทุกคนเลยเดี๋ยวเราจะไปหาซื้อเออไปหายามก่อนหายามกลับหนูเดี๋ยวพบกันในวิดีโอที่สองเพราะว่าได้ไม่ได้ทำให้รู้จักนะเดี๋ยวเราปิดวิดีโอในหาบ้านนี้นี้ไว้ก่อนมื้อหน้าเราจึงว่ากันเพราะว่าในช่วงนี้นี่เขาเจ้าก็เมื่อนี่แล้วมื้อนี้หั่นนะเขาเจ้าเมื่อบ้านของเขาแล้วก็ผู้มาก็น้อยนะเพราะว่าคือว่าแหละมันความสะดวกเพื่อมันบางคนก็ติดภารกิจโอเควิดีโอหน้าพบกันใหม่พี่น้องนี่คือวิถีชีวิตชาวบ้านน้อยๆที่เอามาฝากทุกคนบายพี่น้อง